สิเฮ็ดจั่งใดละฮือ มาคือมักเจ้าคักแท้ ผู้สาวรุ่นแม่ แอบมักบ่าวอายุสาวตน สิบออกไปก็เป็นตาอยากอายคน โอ้ยมาคึกรู้ตน ใจเจ้าของแท้แด่ เจ้ามาเทศแท้หนอ เจ้าคือหล่อแท้คำ กูบ่ว่าคึดนำ จนว่านำมากเหีย คิดอยากมีแฟนแม่รุ่นแม่แน่บ่นอลา สาวรุ่นมารดา ถึงแก่แต่หักเบิดใจ สิคอยถนอมเงินทองบ่ให้อึดใช้ สิดีส่ำใด คันเจ้าได้ถึงเมียถึงแม่ ฮักแท้ บ่แพ้ผู้ใด เจ้ามาเทแท้หนอ เจ้าคือหล่อแท้คำ ฮู้บ่ว่าคิดนำ จนว่าน้ำหมากเหีย คิดอยากมีเมียรุ่นแม่ แน่บ่น้องลา สาวรุ่นมารดา ถึงแก่แต่ฮักเบิดใจ สิคอยถนอม เงินทองบ่ให้อึดใช้ สิดีส่ำใด คันเจ้าได้ถึงเมียถึงแม่ ฮักแท้ บ่แพ้ผู้ใด คิดอยากมีเมียรุ่นแม่แน่บ่น้อง ลา สาวรุ่นมารดาถึงแก่แต่หัก เบิดใจ สิคอยถนอมเงินทอง บ่ให้อึดใช้ สิดีส่ำใด คันเจ้าได้ถึงเมียถึงแม่ ฮักแท้บ่แพ้ผู้ใด เมียรุ่นแม่นะครับ ของวีวีทับทิมกรอบ หอมหวานมันอร่อยนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเลยนะ ได้ป่ะวันเนี้ย คนเมามีสิทธิ์บ้างไหมนะครับ ของพี่ แมนบ้างวะ พี่แมนมั้ง <laughs> คนเมามีสิทธิ์บ้างไหม คนเมาก็มีหัวใจเด้อ ลา คนเมาฮักเจ้าได้ไหม สิมีบ่นอวาสนา ขี้เหล้ามันฮักจริงเด้อลา เจ้าสิฮู้ บ่ ฮักแรกของดวงใจ สลักไว้เป็นชื่อเธอ แต่เกิดใหม่ใหญ่มาคราวนี้ คนอยากร่วมชีวีก็คือน้องนี้ละเด้อ แต่น้ำบ่ไหล พอให้อายตักใส่กะโหลก ชะโงกดูเงาว่าต่างกับเขาแท้ละเด ผู้บ่าวเจ้าเป็นว่าที่ด็อกเตอร์แต่อายนะเหอ คือด็อกเตอร์ขี้เมา คนเมามีสิทธิ์บ้างไหม คนเมาก็มีหัวใจ เด้อ ลา คนเมาฮักเจ้าได้ไหมสิมีบ่นอวาสนา ขี้เมามันฮักจริงเด้อ ลา เจ้าสิฮู้บ่ คนเมามีสิทธิ์บ้างไหมหรือได้แค่เมากับนั่งเหงาก็สอ ต้องใช้อีกกี่แอ่งก็ จังสีเศร้า ฮักสักที สวงเมาอายก็บ่เศร้าฮักโอ้ยสั่งบ่สาก ตายลงม่องนี้ จอบสมเจ้ามานานหลายปีแต่เจ้า ก็เลือกเขา คงบ่เหมาะ กับการมีความ หัก เฮาเหมาะคัก กับการเป็นขี้ เหล้า ให้คำว่าแฟนเป็นหน้าเขา หน้าที่ยกเหล้าอายสิเป็นเอง คนเมามีสิทธิ์บ้างไหม คน เมาก็มีหัวใจเด้อ ล่ะ คน เมาหักเจ้าได้ไหม สิมีบ่หนอวาสนา ขี้เหล้ามันหักจริงเด้อล่ะ เจ้าสิฮู้บ่ คนเมามีสิทธิ์บ้างไหมหรือได้แค่เมากับนั่งเหงา ก็สอ ต้องใช้อีกี่แอ่ง ก็ฮอ จังสีเศร้าหักสักที สวงเมาอายก็บ่เศร้า หัก โอ้ยสั่งบ่สักตายลงละมองนี้ จอบส้มเจ้ามานาน หลาย ปี แต่เจ้าก็เลือก เขา เอ่ย คงบ่เหมาะกับการ มีความฮักเฮาเหมาะคักกับการเป็น ขี้เหล้า ให้คำว่าแฟน เป็นหน้าเขา หน้าที่ยกเหล้า อาย สิเป็น เอง เนื้อเพลงของ พี่แมนมณีวรรณนะครับ เมามันก็มีหัวใจนะครับแวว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 